อ่าเจริญสุขเจริญพร เป็นได
เป็นไงครับเบิดแห้งแล้วบอกอาจารย์
ลอยที่วิ่งหก
<laughs>
ผู้ใดสิมาบีบหำบ่าวอีสานที่แก่นก็มาเด้
ฮะ
<laughs>
อ
หกหกมาหกมาเกินล้านเนาะโอ
ออกมาเกิน้ล้าน
ตายใช่มันหามาสองมาจ่อย
อืม
พันไปที่หกสองหกสามเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
มัน
นักเลงโพดให้วิ่งตัวเดียว
อืม ออกออกหาสอง
<laughs> ออกห้าสอง
ออกเน้นไปหกสอง
เน้นไปหกสองกับ
หกสาม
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 ห้าหกสอง
แต่
ห้าหกสาม
ห้าหกสาม
เออแต่ว่าเลขสามตัวนี่ห้าหกสอง
อืมแต่
แม่น
ถ้าตัดเล่นก็สิถืออยู่
ถือยุ่นละ
แต่มันมีคนตัดบ่ล่ะอาจารย์
มีแต่ผีบาน
อืม
ถือ
<laughs> แต่แล้วหามีคนตัดมันก็สิถืออยู่
คือหน้ามีผีบาถือจริงกันตัดเหรียญกับสิถืออยู่ดอกห้าสอง
ครับ
ครับ
ห้าหกสองห้าหกสามเนาะ
อืม
อันนี้โมเมนต์บอกแก้ตัวเด้อ
อืม ผิดแล้วผิดไป
ผิดแล้วผิดไปผิด
ผิด
อืม
คือ
ผิดก็คือผิด
เลขวิ่งกับผิด
ถูกก็คือถูก
อืม
ปาดเลขวิ่งบ่เคยหลุดเด้เนาะ
แม่น
ครับ
มันหลุดได้จังใด
ครับ
นะ
หลุดได้จังใดก็คือเพิ่นว่าล่ะนักปราชญ์ย่อม วิทยาศาสตร์ก็ยังพลาดดินักปราชญ์ก็ย่อมหลง กล้วยสี่ขาไถหน้าก็ยังหล่ม
นะ บ่เป็นหยัง เอาไหมเป็นนักรบ
ย่อมมีบาดแผลเนาะ
ครับ งวดนี้สูตรเฮ็ดออกมาแล้วตกตัวใดครับอาจารย์
โอ้อาจารย์มักหาแล้ว
เอา
งวดนี้สูตรมัน
อืม
ได้ตกตัวใดแน่ครับ
ก็มี
ตัวใดเด่นสุดตัวใดรองครับ
เด่น เด่นสุดคือหา
เด่นสุดคือหา
อืม
ได้หามาจากสูตรครับได้หาเนี่ย
หนึ่งสอง สามสี่สี่สูตร
ฮะ
หาสูตร หาละคือว่าให้วิ่งหาเด้อเบาอีสานที่เตียนให้ให้ร้อยหาตัวเดียวเลย
อ๋อครับเดี๋ยวผมจะเขียน วิ่งห้าเนาะ
วิ่งห้า
อ่างวดวันที่สิบหกมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่
เขียนให้
อาจารย์กว้าง เขียนไปพร้อมอาจารย์บวกผมจะเขียนไปพร้อมอ่ะ
วิ่งห้า <coughs> วิ่งห้าบนล่าง
ตัวเดียวอีกคือเก่า
ตัวเดียวเหรอเนาะ
นักเลงอีกคือเก่า
<coughs> ให้ตัวเดียวให้ตัวเดียว มันผาดงวดวังหัน
บางคนให้ฮอดสามตัวก็ยังมาถึง
ยังว่าถือเต
พอตัวพอมีก็มีครับอาจารย์
เออ
แม่
วิ่งห้าตัวเดียว
อืม
ตัวเดียว
บนล่าง
บางคนให้เลขวิ่งฮะฮอดสามตัวก็มาถึง
บนล่างเด้อ
พอตัว วิ่งห้าบนล่าง อืม
อ่า
แล้วก็ อาจารย์จะให้ หาศูนย์เม็ดเดียวเลยเด้
หืม
บ่ให้หลายคือเพิ่นนะ
งวดเนี่ย
งวดเนี่ยสิให้หาศูนย์เม็ดเดียววิ่งห้า
โอ้เดียวหางเดียว
แมน
บ่มีร้องบ่มีหยังบ่อาจารย์
บ่เอาละให้
เนาะ
เอฟ ซี เพิ่นบ่ให้เพิ่นลงทุนหลายนะ
อืมถือเป็นถือผิดเป็นผิด
ถือ ถือนักๆไปเลย
ถ้าถือก็ให้มัน
เออให้มัน ดัง
แข็งแข็งไปเลย
บ่แม่นที่หาหนึ่งมาตลบหลังอาจารย์อีกบ่
นั่นว่าซื้ออีหยังก็ได้ให้ติดหาไว้นะ
เอา
อ๋อ
เอาแต่ว่าอาจารย์สิให้ตัวเดียว
เออสิสิให้คู่เดียวแค่นั้น
ผู้ใดมาหาแนวอื่นก็เอาไป
เออให้ติดหาไว้ซื้ออีหยังก็ได้ให้ติดหาไว้งวดนี้ สิมักหาศูนย์หาหนึ่งหานี่รูดหาไปเลย ฮอดหาเก้า
อืม
วิ่งห้ารูดห้า
วิ่งห้าลูดห้า
อืม อืม
ฟันตัวเดียวก็คือ
ห้า
ห้า
จับคู่ให้ จับคู่เด้อเขียนแบบนี้
จะครูอาจารย์
คู่เดียวเลยกันยังวะให้คู่เดียวแบบนักเลงได้ละ
อ๋อ
เอาผมก็สิเขียนตัวใหญ่ๆ
เขียนแบบนักเลงคือกันเตี้ย
ห้าศูนย์มา
เดี๋ยวหาตัวเดียวเลยหาศูนย์ตัวเดียว
อืม
คักคักรถเอาเก่งๆแบบว่าบ่ให้ เอฟ ซี ว่า สิลงทุนหลายนะบ่ไอ้บ่ให้ไฟเฟใส่ไปตัวเดียวเลยนี่
บ่ยาน
บนล่าง
บ่ยานบ่ยานหาหนึ่งหนึ่งหาตัวหลบหลังบ่อาจารย์
แม่น
ฮะ
เอาเนี่ยก็ยังว่าให้ เอฟ ซี ซื้อไว้นี่
อืม
อันนี้เด้ออาจารย์ซื้อแล้วเด้อนี่หาศูนย์สั่งให้เพิ่นมาเอามาให้อีกอยู่นี่หาศูนย์
อืม
บอกเพิ่นมาขายมื้อเช้า หาศูนย์เม็ดเดียว
ห้าเพิ่นว่าห้าเพิ่นว่าอยากได้สามตัวเลยอาจารย์
ห้าศูนย์เม็ดเดียว
สามตัวเอานี่เด้ในลอตเตอรี่นี่สี่ห้าศูนย์นี่
เอาอย่างใส่ครับ
สามห้าศูนย์สี่ห้าศูนย์เอาเลข
สามห้าศูนย์กับสี่ห้าศูนย์
เอาเลขสูตรอาจารย์มาแล้วครับมาใส่ครับ
เนอะ
เอาเลขสูตรอาจารย์มาใส่ดีกว่า
มันก็มีในนี่เลยเด้เลขสามก็มีนี่ สามก็มีนี่สี่ก็มีนี่
อืม
เนี่ยก็จับสี่ห้าศูนย์สามห้าศูนย์เพิ่นเอามาให้นี่ มันเศร้านี่ละสร้างเพิ่นเอามาให้อยู่ห้าศูนย์
เอาหลักร้อยเอาสามกับสี่ใส่
สามกับสี่ใส่
อ่ะเดี๋ยวเขียนให้ ข้างล่าง
สามห้าศูนย์สี่ห้าศูนย์
นี่
ท้องแดงมันบ่แม่นธุระหมาเด้นี่นะ
อ่า นอนลงอีกดิ
นางลงนางลงดีๆลูก
นอนลง
นางลงอืม
นอนลง อย่ากวน
บ่ได้เห็นหน้ากันมันไปนอนหัวก็ตื่นมานี่
โอ้แต่ว่าพี่น้องก็ตัดเอาน้ำเลยเออนี่สามตัวนี้ก็ได้ อย่าเอาแต่หาศูนย์ข้อมออะไร
วายฟาดตัวเดียวรวด เอฟ ซี เลย
ฮะ
อืมเอาไว้เจ้ามือ
ฟาดตัวเดียวเลยว่าที่อาจารย์
ฟาดตัวเดียวเลยให้เจ้ามือหงายเงือบร้วดอืม
โอ มันใจเทน้องวันนี้เนาะ
มั่นใจคักเหมือนนี่หาศูนย์
ห้าศูนย์
เนียน
ถอน
ถอนทุนขึ้นงวดว่างหัน
ทบต้นทบดอกแล้วเนาะ
แมนซื้อหลายได้หลายงวดนี่ อืมพิจารณาเบิ่งดีๆเด้อ อาจารย์ก็ว่าอาจารย์คิดที่ถ่วนแล้วล่ะ
จะค่อยปล่อยออกมาเนาะ
ค่อยปล่อยออกมาให้หางเดียวเลยนี่มั่นใจหลาย
เอา
เดี๋ยวมามาเอาเที่ยหลังเขาเขาก็สิว่าไปหลอกเขามาอีก
เอา
แม่นบ่มาเอาก่อนจังซี่ล่ะดีแล้ว
ออกออกก้อนมันก็
เห็นผู้คอมเออเห็นผู้คอมเมนต์อยู่เด้ว่าหันว่าไปเอาเรียกเขามาลงอีกว่าดีเออว่า
ออกก้อนมันสิบ่อันอีกทีอาจารย์
เอาก็อยากให้มันอันนั่นละ
หนังอ่านนะพี่สูตรของอาจารย์ก็อยู่ในนี่เนาะ
อืม อืม
นี่สูตรของอาจารย์
มันบ่เคยพลาดนี่จับเอาแถวที่สามนี่
เอา
บ่เคยพลาดงวดที่แล้วก็ มันเข้าทุกงวด
เอาผู้ใด ผู้ใดว่าอาจารย์ลอกเลขเนี่ย
มีห้า อืมมีห้ากับหกนี่เด้
ไปเบิ่งก้อนหมู่ละนี่
ก็มีหกที่อาจารย์จับใส่ให้หกสอง ก็มีหกสองหกสามนี่เด้จับมางวดนี้มันก็ได้ ห้ากับหกนี่คือว่ามันเข้าสู่งวดสูตรนี่นะนี่จับแถวที่สามเลยนี่ จับแถวที่สามเข้าทุกงวด งวดนี้มีห้ากับหกอ่ะนะ
ถามว่า
อืม
ครับ
อืมแต่ว่าอาจารย์มักหา
งวดเนี่ย
อืม
ใส่ไว้หาศูนย์ตัวเดียวเลยเด่นศูนย์หาศูนย์ก็ได้
โอ้
<laughs>
หกนี่
หกมาตลบหลังอีกซะแล้วเนี่ย
อืม
เออ
มันมีหากับหกอยู่แต่ว่าอาจารย์มัก มักหาหลายที่สุดเพราะว่า ว่าจังไดวะติ หลักแสนน่ะนะมันหามันมาสู่งวดหลักแสนนี่สิมารางวัลที่หนึ่งนี่ล่ะมันมาห้าห้าเก้าเนี่ยมันมาสองหาเห็นบ่มันมาออกสองหานี่งวดที่บางหันน่ะ
เอาอาจารย์
เออหลักแสนนี่คือห้าห้าเก้าหาจังไหนก็ต้องมา
สรุปว่าบ่ให้เพิ่มบ่มีอย่างแล้วมันบ่
เออ บ่มีอย่างเลยใส่หาศูนย์ตัวเดียวโลด
ซ้ำนี่ เอา มัดต่อมัดเลย
เออมาห้าห้าเก้าหลักแสนหลักหมื่น หลักพันนี่มีห้าห้าเก้า
ถ้าถ้าบ่ถึงงวดนี้
เออเออ
ถ้าบ่ถึงงวดนี้
โว้ยข่อยสิไปหารบอยู่อาจารย์คำนวณเลข
เอา
ตะกี้โว้ย
เอาพี่น้อง
อัดเม็ดเดียวเลยเลยนี่ผู้ใดเห็นคลิปนี้คือผู้โชคดี
แน่จริงอย่าอั้น
เนี่ยจริงอย่าอันเด้อเจ้ามือหาศูนย์ศูนย์หานี่
อ่า
อืม เอาเด้อแม่เอ้ยทั้งผู้ละทั้งอุบลนี่บ่ให้พลาดดอกบัดเนี่ย
อาจารย์คำนวณได้ได้หากับหก
หากับหก
เลขวิ่งแต่อาจารย์ดึงมาออกแค่หาตัวเดียว
เอาหาตัวเดียว
เอาหาตัวเดียว
บ่ยานหกมาลอยหลังอีกบ่บ่ยานหาหนึ่งมาลอยหลังอีกบ่อาจารย์
อ่าฮะ อ่าผู้ใดนั่นบ่มั่นใจก็หกกันไว้น้ำแหน่จักหน่อย
หกก็ได้หกศูนย์ก็ได้ห้าศูนย์หกศูนย์
ครับ แต่ว่าอาจารย์เราบ่ให้เราบอกว่าเอาซ้ำนี่เขียนซ้ำนี่
ก็ได้ บ่ให้ อาจารย์มักหาศูนย์เนาะเรียกงวดนี่ไหม
เอา
จนได้เพื่อนเอาลอตเตอรี่มาให้นี่เด้นี่เป็นหลักฐานนี่ให้เบิ่งเลยนี่หาศูนย์ สั่งเขามาให้อีกเด้นี่หาศูนย์นี่
สาม ครับ
อืม
สามตัวก็หลักร้อยเอาสามกับสี่ใส่แค่นั้น
แมน
สามห้าศูนย์สี่ห้าศูนย์
เออ
ล่างเบอร์โทรอาจารย์เอา
เออ คิดว่าอ่านล้านเปอร์เซ็นต์เลขตัวนี้ <laughs> ห้าศูนย์ศูนย์ห้านี่
ผู้เปิดมาพ่อคลิปที่หลังผู้เปิดมาพ่อคลิปที่หลังว่าอาจารย์ลอกเลข
ผู้ เออ เออ
โอ้ยก็เบิ่งวันที่ลงแน่เนาะ
เออ
อาจารย์ส่วนมากที่มาตามให้เร็วปึ๊บเลยเด้
เออ
บ่มีลงหลัง
เรียก
ลงก่อนตลอด
บ่ได้เอาเลขเขาเจ้าเด้อาจารย์ก็คิดเอาของอาจารย์เองเลขมีสูตรเฮ็ดของเจ้าของเองบ่ได้ว่าเอาของ
แต่มีสูตรเนาะอาจารย์เนาะ
นอกจากนั้นก็คือว่าความฝันเท่าล่ะคือฝันนี่หยังเก้าหาหนึ่งเด้ว่างั้นน่ะนะเห็นว่าพลาดไปแต้มหนึ่งอะนะ
ครับ ครับ ครับ
เออหาหนึ่งมันไปออกหาสอง
ฝัน ฝันกับพลาดแต้มหนึ่งคำนวณกับพลาดแต้มหนึ่ง
เออคำนวณกับพลาดแต้มหนึ่ง
เอา
เนาะพี่น้องขึ้นลงมาเองเด้อ นะครับสำหรับแนวทาง
นี่ละ
ของอาจารย์กว้างนะครับ พี่น้องเนาะ งวดนี้ให้วิ่งหาเม็ดเดียว ฟันธงมาที่ห้าศูนย์
อันอีกละ
อันนี้ละแล้ววะ
จะเมื่อเห็นแล้วจะเมื่อเห็นแล้วห้ามอั้น
อัน จะมือเห็นแล้วห้ามอั้น
มัดโตมัดแล้วเนี่ยเอา
มัดต่อมัดได้เลยให้วัดดวงก็
อ่า
นี่เลยก็เจ้ามือเลย วัดดวง
<laughs>
สามห้าศูนย์สี่ห้าศูนย์ บ่พลาดดอก
ห้าศูนย์เม็ดเดียว
เพราะว่าหลักแสนเนี่ยมันมีมันหามาหลายหาเก้า
อืม
เนี่ยไอ้เสี้ยนพวกคำนวณหวยเนี่ยบ่จะไปจับเอาตัวอื่นเบื้องหลักแสนนั่น
อืม
งวดต่อมานี่มันสิมามามาออกเบื้อง
ครับ
ไปเบื้องทวนหาโลด
เบิ่งเบิ่งสถิติเก่าได้เนาะ
สถิติเก่าได้
ครับ
ว่าว่าอาจารย์เว้าแม่นบ่อืม เอฟ ซี นำคักๆอืมคันฝันได้
ครับผมเอา ใกล้ๆมือจะค่อยมา
ส่งมาเลข
ใกล้มือ
ตามอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ก็มาตามเลขฝันถ้าถ้าอาจารย์ฝันเด้ถ้าอาจารย์บ่ฝันก็บ่ได้
ครับผม
บ่ได้
โอเคครับ
อ่ะ
อืมก็
เอา
ตัวนี้
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคร
ครับ
บั
อ่า
กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการครับ
อ่าอยู่ดีมีแห้งเจริญสุขเจริญพร